นามเก่งมาก รถบรรทุกเห็นไหมขีดเส้นใต้รถบรรทุกหรือลูกจะเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับลูกจ๋าลูกเขียนว่ารถ บรรทุก อ่า ถ้ารวมกันทั้งหมดถือว่าเป็นคำนามแต่ถ้ารถ เป็นนามแยกบรรอะไรออกมา บรรทุกเป็นคำการิอะไรลูกการิยาเพราะฉะนั้นได้สองแบบนะครับ พี่มนตรีดูใบหน้าพวกเราแล้วเนี่ย มีสิทธิ์จะสอบได้เยอะนะ เหตุผลทำไมพี่มนตรีพูดอย่างนั้นนะคะพี่มนตรีให้กำลังใจเหรอคะบอกใช่ เหตุผลเลยอันไหนฮะอันดับแรกให้กำลังใจก่อนอันสอง คนถ้าไม่มีความตั้งใจมาถึงตรงนี้ไม่ได้ค่ะ จริงไหม คนที่จะสอบกอพอและประสบความสำเร็จลูกจำคำพูดพี่มนตรีไว้นะไม่ใช่คนเรียนเก่งค่ะเราไม่ได้บอกว่าเป็นคนเรียนเก่งแต่เป็นคนที่มีความตั้งใจและเตรียมความพร้อมนั่นแหละคือคนจะสอบได้ เชื่อพี่มนตรีสิเพราะพี่มนตรีเห็นมาแล้วหลายคนเลยที่เป็นคนเก่งในสมัยเรียนได้เกียรตินิยมด้วยซ้ำแต่สอบกอพอไม่ได้ อัศจรรย์ไหมอ่า เพราะนั้นเดี๋ยวไม่ต้องกังวลอะไรคุณค่อยๆเรียนไปนะครับพี่มนตรีให้คุณไปไม่ปิดบัง นะและเดี๋ยวต่อจากนั้นก็เดี๋ยวเตรียมตัวกับพี่บี้พี่บี้เนี่ยเป็นคนหน้าตาดุหน่อยแต่ใจดีมากเลยเหมือนเจ้าง้ออ่ะขอโทษนะอันนี้ไม่ได้ด่านะเอ่ออันนี้ชมนะว่าเป็นความรู้เป็นเป็นทรัพย์ที่ประเสริฐมากอ่ะต่อไป คนขนขยะ คนขนขยะออกจากบ้านเมื่อเช้านี้ อ่าให้คุณคิดสิครับประเดี๋ยวคุณต้องใช้แน่นอน คน ขนขยะเป็นคำนามถูกต้องค่ะทีนี้แยกค่ะแยก คนเป็นนามค่ะขน อ่าขนเป็นกรรมไอ้ยโทษทีขนเป็นกริยาขยะเป็นกรรมถูกต้องค่ะต่อไป น้ำมันหมด แยกค่ะน้ำมันขีดเส้นใต้น้ำมันน้ำมันเป็นคำนามถูกไหม ต่อไปย้ำค่ะ ย้ำทีนี้ย้ำแล้วนะ เห็นไหมภาษาไทยเห็นไหมน้ำมันหมดนะ น้ำมันหมดอ่ะ น้ำมันหมดอ่ะ ก็แสดงว่าอะไรหมด น้ำหมด จริงๆแล้วไม่ต้องไปใส่มันก็ได้ถูกไหมบอกว่าน้ำหมดก็จบแล้วแต่คนไทยชอบน้ำมันหมดแล้วอ่ะน้ำมันหมดแล้วน้ำมันไม่มีอ่ะก็คุณเปิดตู้เย็นอย่างเงี้ยน้ำมันหมดแล้วอ่ะไม่มีน้ำมันน้ำน้ำมันไม่มีเลยเห็นไหม เพราะฉะนั้นตรงนั้นคุณต้องตีความหมายว่าเป็นน้ำแน่นอนถูกไหมคงไม่มีใครเอาน้ำมันไปแช่ตู้เย็นถูกไหมครับอ่าต่อไปประโยคกำกวมต่อไปนะครับอีกหนึ่งแบบ ทำไมคุณไม่ตรวจดูให้ดี ผ้าขาดไปตั้งเยอะขีดเส้นใต้คำว่าผ้าขาดลูก ผ้าขาดอันดับแรกหนึ่งความหมายอาจจะหมายถึง จำนวนถูกไหมจำนวนผ้าที่ขาดไปถูกไหมว่าขาดไปกี่ตัว ขาดไปกี่ชิ้น กับอีกหนึ่งแบบ ผ้ามีการฉีกฉีกขาด แหมเราเจอพวกนายเราก็อยากรู้จักสิ ใครไม่อยากรู้จักพวกนายล่ะพี่มนตรีก่อนจะสิ้นลมหายใจไปจากภพนี้โลกนี้เนาะ สร้างวัดศิลามูลไปหมดบริจาคมัสยมมัสยิดลูกทำหมดเลยเป็นคนชอบทำบุญ นะ วันนั้นได้เจอพวกคุณนี่พี่มนตรีบอกเราดีใจมากเลยได้มิตรภาพ ขอบคุณมากน้องเมื่อกี้พี่มนตรีก็แซวน้องไงน้องก็เมากันก็เลยแซวอย่าถือโทษนะคะ พี่มนตรีแซวเล่น อ่าต่อไป การใช้ภาษาฟุ่มเฟือยโอ้โหอันนี้ติ๊กดอกจันให้หน่อยนะจ๊ะไม่มีปีไหนเลยไม่ออกมันออกทุกปีเลย ออกทุกปีอันนี้ขอยืนยัน การใช้ภาษาฟุ่มเฟือยคือ ช่วยอ่านให้พี่มนตรีฟังพร้อมกันหน่อยค่ะขอเสียงนิดนึง
การใช้คำหรือกลุ่มคำที่ให้ความหมายอย่างเดียวกันซ้ำซ้อนกัน
ใช่เช่นบ้านเรือนของผู้คนมีอยู่เป็นระยะระยะอาจารย์ถามนิดนึงลูกบ้านเรือนเนี่ยเป็นที่อยู่ของผีเหรอคะ ก็ต้องของคนใช่ไหมยกเว้นบอกว่าศาลพระภูมิถูกไหมลูกเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องใส่คำว่าของผู้คนอีกไหม ไม่จำเป็นแล้วนะครับก็เขียนว่าบ้านเรือน มีอยู่เป็นระยะระยะ เดี๋ยวมีโอกาสได้เรียนด้วยกันเนี่ยจะมันมากเลยคำซ้ำคำซ้อนดูยังไงมึงไปอ่านอะไรมากมายไอ้บางคนอ่านคำซ้ำอ่านแล้วยังไม่เข้าใจก็มีนะมันก็ง่ายนิดเดียวเลยแค่ไม้อย่างมกตัวเดียวมึงใส่กับไม่ใส่เท่านั้นเองฮะเด็กจริงเหรอเออมันจะเป็นระบบของมัน และทุกอย่างที่มนตรีสอนอ่า บอกนิดนึงนะไม่ใช้เป็นสูตรแต่ใช้เป็นหลักการจำง่ายๆใช่ไหมเช่นอักษรการกูจับเด็กตบที่ปากอ่าวเห็นไหมกูจับเด็กตบบนปากอ่าวถูกไหมแต่คนยุคก่อนใช้คำว่าอะไร ไก่จิกเด็กตายบนปากโอ่งถูกไหมเออส่วนที่สอนเด็กกูจับเด็กตบบนปากอ่าวฮะ เด็ก เวอร์ชันใหม่เหรอคะค่ะ นะเออแล้วเด็กบางคนเกิดไอเดียเลยที่มันตีขาหนูเปลี่ยนได้ไหมคะได้มึงจะเปลี่ยนว่าอะไรล่ะกูจับตูดเด็กเลย <laughs> อีเวนต์หาเรื่องเข้าคุกนะมึงนะเออเด็กก็ชอบไงบางคนเออเรียนแล้วเกิดไอเดียอ่ะต่อไปครับ คนจำนวนมากเบียดเสียดเข้าไปอย่างไม่เป็นแถว เบียดเสียดเนี่ยมันเป็นแถวไหมเบียดเสียด ไม่เพราะคำว่าเบียดเสียดนั้นแปลว่าไม่เป็นแถวอยู่แล้วนะครับ เบียดเสียดเนี่ยแปลว่าไม่เป็นแถวอยู่แล้ว อ่าพี่จะยกตัวอย่างเพิ่มนะยกตัวอย่างเพิ่มนะ เปิดเผยให้ทราบว่าโอ้ยอีตัวนี้สถิติออกเยอะมากเลยตัวนี้ออกบ่อยมากเลยเปิดเผยให้ทราบว่าเพราะอะไรล่ะเพราะว่าคนไทยใช้คำนี้มานานจนคิดว่ามันถูกไปแล้วถูกไหมแต่ภาษาลูกจำไม่อย่างนะภาษามีเกิดและตาย ฟังให้ดีนะ แต่ถ้าลูกพูดอย่างนี้จะถือว่าเป็นคำฟุ่มเฟือยมากๆภาษามีเกิดและตาย และเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เอาตัวใดตัวหนึ่งถ้าคุณจะเอาเกิดและตายก็เอาหนึ่งตัว แต่ถ้าคุณจะเอาเปลี่ยนแปลงก็อีกตัวหนึ่งอย่าเอาไปผสมกันเข้าใจไหมฮะเพราะมันเกิดตายมันก็เปลี่ยนอยู่แล้วถูกไหมเพราะเปลี่ยนแปลงเข้าไปใส่เหมือนตัวเนี้ยเปิดเผย ให้ทราบว่า ถูกไหมฮะเพราะฉะนั้นใช้คำว่าอะไร เปิดเผยไม่ต้องให้ทราบว่านะครับ นะคุณจะใช้ว่าเปิดเผยว่าตอนนั้นแหละ เปิดเผยว่า ไม่ต้องให้ทราบซ้ำแล้วไม่ต้อง ชอบออกสอบมาก ขอโทษนะคะเพื่อกรุณาพูดคำนี้สามครั้งค่ะ เปิดเผยให้ทราบว่าพูดตามเลยค่ะเปิดเผยให้ทราบว่า
เปิดเผยให้ทราบว่า
เราควรพูดใหม่ว่า
เราควรพูดใหม่ว่า
เปิดเผยว่า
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 เราขอบพระคุณมากนะครับต่อไป อีกตัวหนึ่งนโยบายการปรับเงินเดือนโอ้ยตัวนี้แหละ เซียนคอหักนะเซียนเซียนที่ไปดูถูกข้อสอบในคอหักเลยนะ นโยบาย การปรับเงินเดือน อ่ะ คุณคิดว่าไม่ควรใส่ตัวไหน ฟังไว้เลยนะ เมื่อใดก็ตามเจอนโยบายจำไว้นะลูกจ๋าตามด้วยกริยาเลย เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ จำเอาไว้ ดังนั้นตัวไหนก็ตามเช่นคำว่าการอย่างเงี้ย ความอย่างเงี้ย ไปอยู่หน้าคำไหนมันจะไม่ทำให้คำนั้นเป็นกริยาหรอกมันจะทำให้เป็นคำนามถูกไหมคะเพราะฉะนั้น